โอลลี่ วัตกินส์ หรือเบนจามิน เชสโก้ ใครเหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ
สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำกัดการค้นหาศูนย์หน้าของทีมเหลือลงเพียง2รายหลัก ได้แก่โอลลี่ วัตกินส์และเบนจามิน เชสโก้ หลังใช้เวลาพิจารณาหลายทางเลือกตลอดช่วงซัมเมอร์ และเพิ่งเซ็นสัญญากับมาเทอุส คุนญ่าและไบรอัน เอมบูโม ตอนนี้สโมสรกำลังโฟกัสว่าจะคว้าใครเข้ามาเสริมแดนหน้าเพิ่มอีก แม้แอสตันวิลล่าจะยืนยันอย่างไม่เป็นทางการว่าไม่ขายวัตกิน แต่ฝั่งยูไนเต็ดเชื่อว่ายังพอมีช่องทางที่ปิดดีลได้ โดยจะจ่ายไม่ถึง 60 ล้านปอนด์ เหมือนที่วิลล่าเคยตั้งไว้กับอาร์เซนอลเมื่อต้นปี เพราะวัตกินอายุ 29 ปีแล้ว และคาดว่ายูไนเต็ดอาจจะเสนอราคา 40-45 ล้านปอนด์ แม้อายุจะเริ่มสูงแล้ว และอาจจะไม่มีมูลค่าขายต่อ แต่จุดแข็งคือ วัตกินพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว ซึ่งเป็นหนึ่งเหตุผลที่อโมริมเลือกคว้าตัวทั้งคุนญ่าและเอมโบโม วัตกินยิงได้ 75 ประตูจาก 184 นัดในพรีเมียร์ลีก ทำประตูเลข 2 หลักมา 5 ฤดูกาลติด ฤดูกาลล่าสุดทำไป 24 ประตูบวกแอสซิสต์รวมกัน เป็นอันดับ 3 รองจากแค่อเล็กซานเดอร์ อีซัก และเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ในบรรดาศูนย์หน้า ในขณะที่ค่าตัวของเชสโก้จะสูงมากกว่า แต่เชสโก้ไม่ได้มีดีแค่ยิงประตู เขาชอบพาบอลไปเอง กล้าเสี่ยง แม้บางครั้งการจ่ายอาจจะไม่แม่นนัก แม้สูงถึง 195 เซนติเมตร แต่ครองบอลแน่น เลี้ยงบอลเปลี่ยนสปีดผ่านกองหลังได้ดี และเล่นลูกกลางอากาศแข็งแกร่งมาก ทำให้เป็นงานยากสำหรับกองหลังตัวกลาง หากมองข้ามเรื่องอายุ ดีลของวัตกินจะสะท้อนกลยุทธ์ของอินีออสในตลาดการซื้อขายซัมเมอร์นี้ ยูไนเต็ดมุ่งเน้นคว้านักเตะที่พิสูจน์ผลงานในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว ซึ่งน่าจะใช้เวลาปรับตัวน้อยลงในระบบของรูเบน อโมริม ที่ต้องการพายูไนเต็ดกลับสู่กลุ่มหัวตาราง ดังนั้นวัตกินจึงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากกว่า
พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ